โอ้ยตุ๊กตาหน่อยมันกับเบาเว้นเนาะเอาเอาไป
โอ้ดำของน้องขาดของน้อง
เอา เอา
ขาดของน้อง
อืมเจ้าอยากได้อยากได้อยากได้ อยากได้โอ๊ย เอา
แบ่งเอาแม่แบ่งมันที่ขาดของมัน
อยากได้เนาะ
แบ่งแบ่งแบ่งมันที่ขาดของน้อง
อืม อยากได้เนาะ
แบ่งขาดของน้องเดี๋ยวมันมาเอาเด้
มันบ่ มันบ่เฮ็ดมันบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
ตัวไม้มันมาเอาเลย
มันไม่ทำอะไร <laughs> อยากได้โอ๊ย อยากได้หญิงขอจ้า ขอจ้าโอ้ยอยากได้อหย่างวะ เห็นบ่น่ะ
ไปเอามา
ไปเอาเร็วไปทัวร์มันคืนน่ะไปทัวร์มันคืนน่ะ
แบ่งมันเปล่าเด้อสูเสียมัน
เออเจ้าอยากทำของน้องเจ้าอยากกัดเล่นเฉยๆได้เล่นเฉยๆได้ <laughs> เจ้ามันไม่ทำอะไร เจ้ามาเล่นเฉยๆเห็นไหมเนี่ย มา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 เอามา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 เอากับมันไม่ต้องกลัวไปขอเจ้าดีๆเลยขอครับว่าอย่างเงี้ยขอครับไอ้ยมาเจ้าอุ้ยชิบหายแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว มันบ่ยอมแล้ว
อุ้ย
เนี่ยว่าแล้วไปหา
เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่
มันบ่เอาตัวไม้แบง
อ้าว
มันบ่เอา
กัดทำไมพ่อนึกว่าจะเด้า นึกว่าจะเล่น
บอกว่าให้เอาออก
เออ เดี๋ยวพี่แบงค์เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่ตัวโตโต
มันบ่เอา
บอกเขาเจ้า มาเลยตีมันเลยตีมันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์ไปซื้อให้พรุ่งนี้โอเคไหม ขอโทษน้องเลย
ไปเย็บไปเย็บ เอาขวดนมมาก่อนขวดนมอยู่ไหน้
โอ ขอโทษน้องเลย ขอโทษน้องเลย
ขวดนมอยู่ไหน
กัดทำไมขอโทษน้องเลย พ่อนึกว่าจะไม่กัด
บอกแล้วว่าพี่กัด
โอ้เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อ ขอโทษเลยขอโทษเลย เจ้าขอโทษน้องเลยขอโทษครับ มึงก็ไปกัดไอ้หยังกูนึกว่ามึงจะหยอกซื้อ มันให้เลยไปซื้อมาให้เลย โอ้ย มาเดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่
บ่เอา มันบ่เอาตัวอื่นอยู่ นี่เด็กหญิงยุ่ง
กว่าจะสั่งกันบ่เอาแล้วกว่าจ้า เห็นว่า เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่ ว้ายรู้สึกผิดเลยมาเนี่ย
มาออกมาหมดเลยบัดนี้ยุ่งเอารถเขา
เชียงไหนมาเนี่ย
ไม่มีค่ะ ยิงยิงจะเข้าอ่ะ
มันยังไม่จบ มันยังไม่จบขอจัดจัด ขอโทษครับก่อน
เอากับทอดเนื้อไหม
เดี๋ยวพี่แบงค์ซื้อให้ใหม่เอาไหม
บ่แล้วดอกบักอันนี้บ่แล้วยกกับเจนุยูนบ่แล้ว นี่นี่นี่ยายยายจะบอกไปเอาตัวใหญ่ๆเลยเท่าพี่เก่งเลย
เออ <laughs> ไปลาลาเล่ คลิปหายละกูบัดนี้ แม่งคิดยากเลยกูบัดนี้เครียดอีหลีว่ะ บ่ได้ตั้งใจดอกว่างั้นมันหลุดแห้งโพดโอ้ไปเลยบัดนี้ อาลาดเลยบัดนี้ เออกูก็รู้สึกผิดแต่ว่า ยัดแปด